มอเตอร์ไซค์วิ่งไปได้ หรือมีรถสองแถวหรือว่ารถกระบะของชาวบ้านนี่อาศัยกันไป เขาบอกเวลาไปถึงเนินอ่ะ ก็ต้องโดดลงหมดนะครับโดดลงก็คือ ให้รถน่ะมันไปตัวเปล่าให้มันขึ้นบนภูไปก่อนแล้วค่อยตามเดินตามขึ้นไปแล้วก็ไปขึ้นบนภูเขาว่างั้น อย่างนั้นรถมันวิ่งไม่ได้มันลื่น นะครับมันไม่มีถนนเนี่ยมันเป็นทางดินทางอะไรยิ่งฝนตกเนี่ยไม่ต้องไปเลย ไปลำบากนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนมันลำบากมาก แล้วที่นี่อ่ะหมู่บ้านสี่กอเนี่ยแกพูดบอกว่ามีแค่ไม่กี่หลังเองเป็นหมู่บ้านมีไม่กี่หลังนะครับมีน้อยมาก <coughs> เพราะอะไร เขาเพิ่งอพยพมาไงเขาบอกว่าแต่บรรพบุรุษของเขาอพยพมาอยู่นี่มีไม่กี่หลังแล้วก็มาถางเอา อยากได้ที่ตรงไหนอยากได้อะไรแกมาถางเอา มาถางกัน สมัยก่อนเขาก็ถางเอาอะนะมันเป็นป่านะครับมันเป็นป่า สมัยไอ้แม่ของยายอุ่นอย่างเงี้ย แม่ของ พ่อแม่ของเขานะครับ มาน่าจะเป็นสองรุ่นมาแล้วแหละแอดว่านะ ที่อยู่ตรงนี้มาน่าจะเป็นสองรุ่นสามรุ่นเนี่ยไม่เกินนี้นะครับ สองสามรุ่นนะรุ่นของแกนี่ก็ น่าจะเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะ แล้วก็มารุ่น หลานของแกนะครับรุ่นหลานของแกแหละไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลาน นะ มันก็ตามลำดับไปนะน่าจะผ่านมาแล้ว ตั้งแต่รุ่นยายแกแม่แกนะ แกตอนนี้แกก็มีพี่สาวอยู่นะครับ ใช่ครับมีแต่ผู้ก่อการร้ายแต่ก่อนเนี่ย แล้วยายอุ่นแกก็เล่าให้ฟังว่า มีพวกทหารพวกอะไรมาจีบแกอยู่ <laughs> นะ แกเล่าให้ฟังอยู่ว่าก็ มีทหารมาจีบแกอยู่แล้วจะชวนแกไป จะชวนแกไปเที่ยวไอ้บ้านไอ้คนบุญนะครับตอนนั้นต้องเดินไปไง แต่แกไม่ไป <laughs> แกรู้ แกบอกไปนี่ก็เสร็จเขาสิเขาว่างั้นแกก็รู้นะ แกก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะแกก็เป็นสาวชาวป่านะครับอายุ15 16นะครับ16 17นี่แหละนะแกก็เล่าให้ฟังอยู่ว่า ถ้าแกหลวมตัวไปกับไอ้ทหารนะครับที่มันมาปักทำนักพักพิงอยู่ที่เพื่อจะมาดูแลหมู่บ้านไง เพราะตอนนั้นขบคพวกไอ้ผู้ก่อการร้ายมันอยู่บนเขาไง อยู่บนเขา แถวนี้มันก็จะมีแบบ พวกคอมมิวนิสต์นะเขาเรียกคอมมิวนิสต์นั่นแหละนะครับก็จะอยู่กันเยอะพวกนาคงนาแกนะครับ นะตอนนั้น ใช่ครับผมยายอุ่นไม่สนใจหรอกพวกเครื่องแบบพวกอะไรเนี่ยเขากลัวว่าถูกหลอก <laughs> แกเป็นสาวชาวป่านะครับเป็นสาวชาวป่าเลยแล้วกันนะครับเขาเป็นคนป่านะ อยู่ในป่านะตรงนี้มันเป็นป่านะ FC นะบอกได้เลยว่าตรงนี้มันเป็นป่า แกก็อยู่ในป่านะครับ แกก็ไม่กล้าไปแล้วมีบ้านอยู่ไม่ถึง10หลังนี่ก็ว่าอย่างนั้นนะหมู่บ้านอยู่ไม่ถึง10หลังเลยอยู่ที่เนี้ย สมัยก่อนน่ะ พ่อก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเวลาไปไหนก็เดินเอา ถือว่าไปแจ้ง ว่าเกิดแจ้งอะไรเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งที่เต่างอยเต่างอยนี่ยังไม่เป็นอำเภอ FC อำเภอนู่นน่ะนาแกนู่นนะ <laughs> นะครับต้องมาขึ้นรถที่เต่างอยแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปนาแกนะเอาพูดง่ายๆนะ FC นะ เต่างอยนี่เป็นแค่ตำบลนะน่าจะเป็นตำบลมากกว่านะครับตำบลเต่างอย นะครับมันไม่มีที่พักไม่มีอะไรหรอกนะครับที่เนี่ย จนปัจจุบันนี้มันยังไม่เจริญเลยเต่างอยไม่ใช่เจริญนะมีแค่เต่างอยตรงนั้นที่เขามาสักการะมาอะไรกันแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเลย นะครับมีถ้าจะไปพักก็จะมีพวกรีสอร์ทก็มีอยู่ มีอยู่แต่ถ้าจะเจริญก็ต้องนู่นเลย สกลนครนะเจริญแน่นะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ <coughs> นะ แกก็เล่าถึงเรื่องราวต่างๆนะให้ฟังหมดแหละนะครับไปนั่งคุยกับแกแกก็เล่าหมด นะครับเราอยากจะรู้เรื่องอะไรต่ออะไรนะ เพราะว่าแกอยู่มาตั้งแต่เกิดเนาะ แกอยู่มาตั้งแต่เกิดจนอายุจะ100แล้วนะครับจะ100 ปีแล้วนะครับ แกก็ต้องรู้อะไรตื้นลึกหนาบางนะครับเวลาแกมีกิจกรรมนะครับหรือ มี กิจกรรมอะไรที่ในหมู่บ้านที่เขาต้องทำพิธีต่างๆเขาก็จะเรียกยายอุ่นนี่แหละไปทำนะครับ นะเขาไว้เนื้อเชื่อใจว่าแกทำพิธีเป็นนะครับ ไปเรียกผีเรียกสางหรือว่าเรียก วิญญาณเรียกอะไรของแกเนี่ยทำพิธีต่างๆนะครับ ก็ได้แกนี่แหละนะครับ และแอดก็เลยถามว่าเอาแล้วไม่ถ่ายทอดให้ลูกหลานเหรอ ถ้ายายไม่อยู่แล้วใครอ่ะจะมาทำแทนเขาบอกว่าเขาก็ทำเป็นอยู่นะ แต่ในระหว่างที่แกมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาก็จะเรียกแต่แกนั่นแหละ บอกเอ้าแล้วคนอื่นเขาก็ทำไม่เป็นเขาบอกก็เป็นมั่งแหละนะครับแต่อาจจะไม่สวย แต่เขาให้เกียรตินั่นแหละนะครับให้เกียรติแกทำ พอถึงวาระแกนะครับแกก็ต้องไปทำ บางตอนนี้นะ ก็ไม่ไปแล้วแกว่าอย่างนั้นนะ ยิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามกับช่างใหญ่เนี่ยเขาไม่ไป มีวิธีใช่ไหมไม่ไปเล่นตัวถ้างั้นนะครับ แล้วก็ อะไรนะแล้วก็ศาลกลางบ้านนะครับนะที่มีประเด็นมีปัญหากันนะครับ แกก็พูดแล้วนะครับว่า สมัยก่อน ที่ทำพิธีกันเนี่ยมันไม่มีนางรำ นะ แกทำมาแต่สมัยแกเป็นสาวๆนะครับนะไอศาลกลางบ้านเนี่ยมันยังมีอยู่นะศาลหลักเมืองศาลกลางบ้านอะไรเขาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าที่ทำมาก็เลี้ยง อะไรเลี้ยงเจ้าที่เลี้ยงอะไรไปอย่างนั้นเนี่ยแต่ไม่มีการรำแต่ตอนนี้ดันเอานางรำมาลำไง แกก็บอกว่าแกไม่เห็นด้วย นะ มันแกก็เลยไม่สนใจเลยพอแกติติงไปแล้วเนี่ยเขาก็มาว่าให้แกนะครับมาบ่นให้แกนะครับ เขาบอกมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่ตอนหลังนี่แกไม่เอาแล้วนะ คุณไม่เชื่อฉันใช่ไหมคุณก็ทำกันเองสิฉันไม่เกี่ยว <laughs> ฮะฉันไม่เกี่ยวคุณก็ทำกันเองแล้วกัน นะแกก็ไม่อยากยุ่งนะครับเพราะว่า ขนาดยังสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ FD จนป่านเนี้ย ยังเขากะว่าที่ตรงศาลนั้นต้องรับคนได้ประมาณ ทั้งหมู่บ้าน ต้องมาได้ทั้งหมู่บ้านคือนั่งได้ทั้งหมู่บ้าน เขาจะสร้างเป็นศาลาเลยมั้ง <laughs> ทำใหญ่โตขนาดนั้นเลยนะแอนว่า จริงๆเนี่ยมันก็คือเป็นศาลเล็กๆนั่นแหละนะครับ แต่นี่เขาทำหลังคาทำอะไรแบบอยู่ได้เลยนะ มันถึงไม่เสร็จ นะดูลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะ ก็เลยมีประเด็นกันมานะครับ แต่ตอนนี้ ทางพ่อใหญ่นิ่มแกไม่สนใจแล้วนะแกยกให้หมดแล้วนะ ยกให้ทุกอย่างนะก็มีคนเอาไปเล่นงานแกตลอดนะครับว่า แกอมเงินเรื่องพวกนี้นู่นนี่นั่นมีเงินตรงนี้มาแล้วก็มากักเงินไว้นะครับไม่เอามาสร้างเอามาทำนู่นทำนี่ แกก็ออกมาชี้แจงและเรื่องนี้แอดก็ถามแกอยู่นะว่าเพราะอะไรเขาถึงมาพูดแบบนี้อย่างงู้นอย่างเงี้ย แกก็บอกว่าตอนนั้นน่ะ เขายังไม่สร้าง แกก็ต้องเป็นคนถือเงินเพราะแกเป็นผู้ใหญ่ นะ แกก็ต้องถือเงินไว้สิ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าต้องการเอาไปเนี่ยแกก็ให้ไปมันมีเท่าไหร่ก็ให้ไปเท่านั้น แกไม่ได้มีปัญหากันเรื่องเงินตรงนี้แกเป็นผู้ถือเพราะว่าแกเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยแกก็จะเป็นต้องถือไว้นะ มันไม่มีใครแล้วถ้าจะใช้นะครับหรือยังไงเนี่ยก็เอาที่ไปใช้ได้นะครับ เรื่องนี้ก็ต้องรู้ถึงหลวงพ่อรู้ไปหมดแหละ ตอนหลังที่ถ่ายโอนแอดเข้าไปวันนั้นน่ะ ที่ถ่ายโอนให้กับผู้นำชุมชนใหม่นะครับคนใหม่ แอดก็ไปวันนั้นไปถ่าย แล้วแกก็เอาเงินให้นะครับเอาเงินให้ก็ทำสัญญากันไปนะครับว่าเงินนี้ได้เงินตัวนี้มันมีอยู่เท่าไหร่นะครับกี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยแกก็เอาคืนให้ แล้วก็ให้คนนั้นนะเขาถือแล้วก็ให้เป็นสักขีพยานก็คือหลวงพ่อที่นี่แหละ แกก็มาเป็นสักขีพยานนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็มากันหลายคนวันนั้นแอดก็ไปถ่ายคลิปอยู่นะวันนั้น ว่าเขาทำการโอนย้ายนะครับโอนย้ายเรื่องเงินเรื่องอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เนี่ยนะ แกไม่อยากยุ่งเลย พอยุ่งก็มีประเด็นคนมันตำหนิติติงกันได้นะดีคนถ้ามันคนมันไม่ชอบอ่ะ <laughs> คนมันไม่ชอบไง คนมันไม่ชอบมันก็หาเรื่องว่าหาเรื่องตำหนิติติงนะครับ เรื่องว่ากดดัน เรื่องต่างๆ จนแกก็ต้องลาออกไปเลยดีกว่านะครับตัดสินใจลาออกซะเลย ปัญหาก็ไม่เกิด นะเดี๋ยวนี้แกสบายไปแล้วเห็นไหมล่ะ สบายไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะ ไม่ต้องมีประเด็นนะ ตอนนี้ก็ต้องให้ทาง ผู้นำคนใหม่นั่นแหละ รับเอานะครับอยากจะมีอะไรยังไงก็รับเอาไปนะเรื่องพวกนี้ ถ้าทำอยากทำดีไม่ดียังไงก็เดี๋ยวก็โดนไอ้นั่นเองแหละนะครับโดนสอบโดนอะไรกันเองนะ ก็มันผ่านมาหลายรุ่นแล้วนะแอดว่าผ่านมาหลายรุ่นแล้ว เรื่องเนี้ยนะ ก็คนเรามัน อิจฉาริษยาก็มีนะ FC นะครับอย่าลืมว่าเรื่องแค่นี้ไม่มีมันเป็นไปไม่ได้มี ก็ส่วนมากมันจะเป็นญาติๆกันทั้งนั้นนะ FC นามสกุลเนี้ยอยู่ที่เนี่ยจะมีอยู่ 2-3 นามสกุลนะครับ อยู่ที่นี่นะมี 2-3 นามสกุล นะครับมีอยู่แค่นั้นเองหลักๆเป็นสกุลนามสกุลที่ใหญ่มีอยู่แค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นคนถิ่นอื่นที่มาได้เมียที่นี่หรือ ไปได้เมียที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย นะ ส่วนมากก็จะเป็นแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็จะมีแค่นามสกุลอยู่ 2-3 นามสกุลแค่นั้นเอง เพราะเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มันไม่เหมือนกกตูมนะกกตูมนี้จะมี น่าจะหลายนามสกุลอยู่นะครับเพราะว่ามันมีเจ้าอื่นมีคนอื่นมาอยู่มี มันเป็น มัน เป็นตำบลเนาะอันนี้มันเป็นแค่หมู่บ้านนะครับ <laughs> มันก็เลยเล็กกว่า เล็กกว่าหมู่บ้านควนบุญอีกควนบุญยังใหญ่กว่า ควนบุญยังมีโรงเรียนอันนี้ก็มีโรงเรียนแต่ว่า เรียนไปเรียนมาเหลือนักเรียนอยู่ไม่กี่คนเนี่ย เหลือสมมติว่ามีครูอยู่3 คน 4 คนนักเรียนอยู่ประมาณไม่ถึง10 คนเนี่ย FC เขาก็ไปรวมสิเขาบอกว่าเสียงงบประมาณถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม เขาก็เลยให้ย้ายไปรวมกับกกตูมนะครับอยู่โรงเรียนกกตูมไปรวมกันไปรวมที่นู่นเลยนะเดี๋ยวปัจจุบันนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ โรงเรียนนี้ก็กลายเป็นโรงเรียนร้างไป ตอนนั้น กำลัง ที่ FC นะครับที่ช่างใหญ่นะครับ เข้าไปถางนะครับ <coughs> ไปถางเพื่อจะไปทำความสะอาดไปซื้อเตียงมาลง เพื่อเป็นศูนย์พักคอยนะครับเป็นศูนย์ พักคอยก็คือหมายความว่าใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วจะมาบ้านให้ มานอนที่นั่น <laughs> นะ ให้มาพักอยู่ดูอาการก่อนว่าติดโควิดมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันลักษณะนั้นนะครับ นะ แต่ตั้งแต่ทำเสร็จเรียบร้อยมีอะไรมาเนี่ยนะครับมี เตียงมีอะไรผู้ใหญ่ใจดีก็เอาเตียงมาให้มีผ้าห่มมีที่นอน ไม่เคยมีเลยนะ FC ที่ เขาจะมานอน <laughs> ไม่มีเป็นแอดก็ไม่นอนนะ <laughs> เราจะมานอนทำเพื่ออะไรนอนตรงนั้นก็กลัวดินะครับ มันหลอนสุดๆนะ FC นอนได้ไงคนเดียวนะบ้าหรือเปล่าต้องนอนคนสองคนนี่ก็น่ากลัวแล้ว นะ แอดเห็นแล้วมันไม่เข้าท่าเลยนะครับมันจะไปนอนได้ยังไงนะห้องน้ำก็ต้องเดินลงมาถึงว่าเดินนอนอยู่ชั้นสองใช่ไหม นอนอยู่ชั้นสองเวลาตอนกลางคืนปวดท้องใช่ไหมต้องเดินลงมาข้างล่างมาเข้าห้องน้ำนะ FC มันไม่มีห้องน้ำข้างบนนะโรงเรียนนะ มันต้องเดินเข้ามาข้างล่างแล้วมันอยู่ติดเขานะครับห้องน้ำก็ทะลึ่งไปใกล้ๆเขา ใกล้ๆป่านะโอ้ยนะครับร้อนสิ FC กลางวันนะมันดูได้นะครับ กลางคืนมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ FC มันไม่น่าอยู่ แล้วก็มีหมู่บ้านบ้านพักครูก็อยู่ทางนี้นะครับบ้านพักครูก็อยู่มุมเลยนะครับอยู่อีกที่หนึ่งห่างกัน100 กว่าเมตรนู่นนะครับก็ไม่มีใครอยู่เหมือนกันนะ ครับมันร้างนะครับมันร้างจนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครจะไปอยู่นะครับ ที่เขาไปจัดงานนั่นแหละ FC นะ <laughs> จัดงานช้างนะงานนั้นงานใหญ่นะมีงานนั้นน่ะที่เขาไปจัดในโรงเรียนนะ นอกนั้นก็ไม่มีใครจะไป ก้ำกลายที่นั่นเลยกลางคืนก็ไม่มีนะ ก็จะมีบ้านที่ใกล้ บ้านที่ใกล้ หน้าโรงเรียนที่สุดก็คือบ้านเบานก นะ บ้านที่ใกล้โรงเรียนหน้าโรงเรียนก็คือบ้านเบานกตรงนั้นนะครับเยื้องๆเยื้องๆเวลาเขาตีกัน นะ เวลาเขาตีเขามีปัญหากันที่ตีกันในร้านหมอลำนะเขาก็วิ่งออกมานะครับ วิ่งออกมาก็มาหลบซ่อนอยู่บ้านเบานกนั่นแหละ <laughs> นะมีปัญหาเล่นงานพวกนั้นไม่ได้ก็ไปกระทืบหม้อหุงข้าวเบานกนะครับพังพินาศกันไปข้างหนึ่งนะครับ หม้อหุงข้าวใหม่ๆก็พังหมดนะครับมันฟางซะมันกระทืบซะนะครับ แล้วเบานกจะไปมีปากมีเสียงนะครับจะไปด่าใครได้ใช่ไหม ก็หลบแต่อยู่ในห้องกระจกดีนะครับไม่กระทุบห้องกระจกเข้าไปกระทืบเบานกเข้าไปนะ เห็นไหมจนปัจจุบันเนี่ย FC รถมอเตอร์ไซค์ที่หายไปนะยังหาไม่เจอเลยนะทุกวันนี้นะ FC นะใครรับผิดชอบ ไม่มี หรอกนะครับ FC กระทืบกัน แล้วก็ มากระทำลายข้าวของของบ่าวนกอีกนะครับของพ่อแม่บ่าวนกอีก แล้ว พ่อบ่าวนกก็เดินแกเดินไม่ค่อยไหวด้วยนะครับนะแกดีแกนอนอยู่บนบ้าน ถ้าแกนอนอยู่อีตรงแค่หน้าบ้านนะแกโดนไปแล้วนะ โดนวัยรุ่นมัน นะครับมันมาซ้ำมาแล้ว แกอาจจะต้องลุกขึ้นวิ่ง แข้งขาไม่ดีอาจจะลุกขึ้นหนีตายไปก็ได้นะครับนะ แต่พอดี แกนอนอยู่ข้างบนเนี่ยก็เลยรอดไป โอ้โห